แล้วก็นอกจากนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังตั้ง นะ ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานคณะทำงานยุทธศาสตร์เจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาครับ คนที่แถลงวันนี้ก็คือคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ว่าที่ประชุมครม.ท่านนายกได้พูดถึงเรื่องการเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐและการเร่งสรุป FTA กับสหภาพยุโรป และก็การขับเคลื่อนการทำงาน ในช่วงรัฐบาลยุคนี้ที่จะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะ แล้วก็มีการ แต่งตั้งวางตัวให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย เป็นประธานคณะทำงานยุทธศาสตร์เจรจากับสหรัฐ ร่วมกับรัฐมนตรีจาก6กระทรวงหลัก
ค่ะ
ก็คือกระทรวงเศรษฐกิจทั้งนั้นครับ นี่ก็ทำงานกันเป็นทีม อันนี้นายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการเห็นชอบไปเรียบร้อย